ในยุคปัจจุบัน โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว มนุษย์นำเทคโนโลยีมาใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้น ถ้าคุณอยากรู้ ความรู้ใหม่ๆไม่จำเป็นต้องเข้าห้องสมุด หรือร้านหนังสืออีกต่อไป เพียงแค่คุณใช้ Google คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ มีชายคนหนึ่ง เป็นนักโปรแกรมเมอร์ เขาเป็นคนขยัน ผลของการทำงานหนัก และความขยันของเขา ทำให้เขาล้มป่วยลง แต่เขาก็ไม่หยุดที่จะทำงาน
รอให้เธอพูดก่อนรอให้เธอนั้นบอกว่ารัก เธอก็ยังไม่บอกเธอก็ยังทำเหมือนไม่มีอะไร อยากฟังคำว่ารักช่วยบอกสักที รักไม่รักแค่นี้ง่ายหน่อยตอบได้ไหมรีบตอบ ก็มันกลัวไม่ทัน เธอช่วยคิดเร็วๆคงทำได้ มันบังเอิญไม่เห็นเธอมีใครมองไปก็เหมือนว่าเธอยังว่าง ตัวฉันเลยวางใจมันบังเอิญว่าเห็นกันมานานเธอทำดีกับฉันไม่มีใครเท่า เลยเข้าใจไปว่ารัก รอให้เธอพูดก่อนรอให้เธอนั้นบอกว่ารัก
จนวันหนึ่ง เขาสลบไป ขณะที่เขาทำงานอยู่โดยไม่รู้ตัว